สวัสดีค่ะมาด้วยพี่น้องทุกคนนะคะ ก็มาเจอกันอีกแล้วกับเจสุรชาติผู้น่ารักพูด ก็ว่าไปงั้นนะคะก็แบบสวยนิดนึงทำไมกูต้องพูดชอบพูดคำว่าสวยเวลาขึ้นคลิป เวลาขึ้นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองทำไมชอบพูดคำว่าสวยถามว่ามองอะไรก็มองเฉยๆมองไปตามภาษาบ้านนะคะ ก็คือวันนี้ก็จะมาเล่าเมาส์มอยตามภาษากระเทยนะคะ เมาส์มอยหอยสังก็พูดไปโมโมซัวๆนะคะ ก็คือเรื่องที่จะมาเมาส์มอยนะคะเดี๋ยวนึกก่อน เอาเรื่องแรกอ่ะ เรื่องเมื่อวานนี้ก่อนนะคะ ก็คือเมื่อวานนี้อ่ะก็ไปเซเว่นใช่ไหมไปเซเว่นแล้วไปเจอพนักงานหล่อมากก็อยากจะบอกผู้จัดการร้านหรือว่าองค์การเซเว่นนะคะ ซึ่ง อะไรวะองค์การเซเว่น บริษัทเซเว่นละกันก็คือแบบ พนักงานพนักงานหล่อพนักงานหล่อนี่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กระเทยอยากเข้าเซเว่นนะคะถึงจะไม่ไปซื้อหรืออะไรแต่ทำให้กระเทยอยากเข้าเซเว่นนะคะ ก็ฝากไว้ในจุดนี้ด้วยนะคะก็คือแบบ เอ้ยคนหล่อมันทำให้เราอยากไปสมมติว่าไปรอบหนึ่งแล้วอยากมีรอบสองรอบสองแล้วรอบสามรอบสามแล้วรอบสี่ก็คือเรื่องเซเว่นก็จบไปแล้วก็คือสั้นกระชับได้ใจความมากค่ะ ก็คือแบบ ไม่มีอะไรไงก็คือตามภาษา ถามว่าทำไมตาดำนะคะ ก็คือเขียนขอบตามาไว้แก ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนางแบบนางช่วงนี้นางเป็นบ้าแกก็คือแบบลวนสลวนไปหมดเลยไม่ว่าจะสลวนเรื่องคำพูดคำจาคำอะไรก็ว่ากันไปถามว่าทำไมหน้าผากหลานจังก็คือมัดผมมัดจุกใช่ไหมมัดจุกโอเคปะหัวหยิกก็อยากมัดจุกโอเคเรื่องที่สองตัดภาพไปเลยค่ะ ก็นี่ไปเห็นภาพเลยใช่ไหมเห็นภาพที่เขาบอกว่าห้ามฉี่ก็ไม่ได้อ่านก่อนไง ห้ามกรุณาอย่าฉี่มันเหม็นประมาณนี้แหละก็คืออยู่หน้าปากซอยเจเองนะคะซึ่งอยู่หน้าปากซอยเองก็คนที่บ้านอยู่แถวนั้นนะคะเขาเอาป้ายไปปิดไว้เอาป้ายไปติดไว้ก็คือแบบมันมีอะไรวะมันมีคนที่ แบบหน้าปากซอยเจมันจะเป็นตรงเหมือนกับ มันไม่ใช่ที่ไว้สำหรับฉี่อ่ะแต่คนชอบไปฉี่ไม่ว่าจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์แท็กซี่ขับไปขับมาก็มาฉี่ แล้วทีนี้ แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงฝนตกใช่ไหมฝนตกแล้วแบบ มันก็จะไม่ค่อยมีกลิ่นเท่าไหร่แต่แบบแต่เวลาน้ำมันออกมา นั่นแหละก็คงนึกออกนะก็คือมันดูแล้วมันน่าขยะแขยงแต่ช่วงที่ฝนไม่ตกช่วงหน้าร้อนนะคะ มันเหม็นเหม็นแบบคนที่ผ่านไปผ่านมามันเหม็นมันไม่อยากเข้าซอยอ่ะแกคือเข้าใจอารมณ์ปังก็ไม่เข้าใจว่าห้องน้ำก็มีห้องน้ำบ้านตัวเองก็มีทำไมไม่ไปเข้าก็บ้านอยู่ก็บ้านก็ไม่ได้อยู่ไกลเท่าไหร่นะแกแต่คือแบบ ปัญญาอ่อนไงดอก ก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากปกติถ้าจะมาทำคลิปแบบนี้เจ๊ชอบด่านะแต่ เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้กูเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้วันนี้กูปัญญาอ่อนหรือเปล่าอ่ะ พี่มองอะสวยไหมสวยเอออีดอก ต้องทาครีมนิดนึงสลวนอ่ะวันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้สลวนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอก็คือคิดถึงไงไม่มีคลิปอะไรเลยไม่ได้ทำคลิปอะไรเลย ช่วงนี้เป็นบ้าเป็นหาอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคลิปอะไรก็ว่ากันไปนะคะอาจจะเป็นคลิปรีวิวรีหีรีแตดอะไรก็ไม่รู้นะคะ แล้วแต่จะทำปัญญาอ่อนไปแต่คลิปหนึ่งมีแน่ๆค่ะคือการแต่งหน้าก็คือฉันแบบฉันชอบแต่งหน้าไงแก มีแน่ๆแต่ว่าจะเป็นอีกไกลอ่ะอีกประมาณวันที่30 31นู่นแหละจะทำก็คือทำแต่งหน้าวันฮาโลวีนโอเคปะเดี๋ยวแต่งให้สวยๆจะจัดเด็ดๆไปเลย แล้วจะมีใครดูไหมวะ ก็ไม่รู้อ่ะ แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากละแก นอนหลับฝันดีจุ๊บจุ๊บ